แม่ใหญ่ แม่ใหญ่ครับ แม่ใหญ่
แบบนี้ที่ประมุขฟ้องว่ากีตาร์เอาแต่เตรียมงานแม่ใหญ่จนไม่ได้พักก็เรื่องจริงใช่ไหมครับ นี่ถ้าผมไม่ไปขอสอบก่อน ป่านนี้กีตาร์จะเป็นยังไงบ้างเนี่ย
พี่ขอโทษนะครับ ที่พี่ไม่ดูแลตัวเอง
แต่ผมก็ดีใจนะครับ ที่ได้เห็นกีตาร์อ่อนแอบ้าง แล้วก็ดีใจ ที่เป็นคนเดียวที่ได้เห็น เรื่องขึ้นไล่ กีตาร์ยังอยากไปไหม แต่ถ้าพ่อผมไปสัญญากับแม่ใหญ่ไว้ กีตาร์ไม่ต้องไปก็ได้นะ
พี่จะไปครับ
ถ้างั้น เดี๋ยวพรุ่งนี้กีตาร์หายดีแล้วเราขึ้นไปกันนะ แต่ตอนนี้นอนได้แล้วนะครับ
แต่พี่ยังไม่อยากนอนเลยครับ
อย่าดื้อสิครับ ถ้าไม่นอนผมจูบนะ
ก็ได้ครับ
สวัสดีครับ
ดีจ้ะ
ป้าจิตใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ ป้าเป็นคนดูแลครูใหญ่บนไร่ เอาของขึ้นรถได้เลย
ขอบคุณครับ
จ้ะ
คนคนนี้มีเธอเป็นลมหายใจ ถ้าเมื่อไรเธอหาย